สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนที่น่ารัก ตอนนี้ก็กลับมาในเกม The Walking Zombie กันนะคะ โดยนี้ก็คือเป็นเสียงพี่แชวี่เอง สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะ น้องๆอาจจะงงว่าพี่แชวี่ทำไมไม่เจอตัวสักที คือต้องเข้าใจก่อนนะพี่แชวี่อันนี้คืออัดเกมให้น้องๆได้ชื่นชมนะ ในการทำภารกิจโดยในครั้งนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้นำของ ประเทศนี้นะคะ ไม่ใช่ประเทศไทยแลนด์นะ หมายถึงประเทศบนเกาะ The Zombie เนาะ อันนี้เป็นเกมยิงซอมบี้แหละ ใครๆที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscriber ช่องเป็นกำลังใจพี่แชวี่ด้วยนะ เผื่อว่าน้องๆคนไหนอยากเห็นพี่แชวี่เล่นเกมพี่แชวี่จะได้แบบว่าอัดมาให้น้องดูบ่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวนี้พี่แชวี่จะพาน้องไปทำ quest กัน แต่ก่อนไปทำ quest ขอไปซื้อกระสุนก่อนค่ะ เพราะว่าคราวก่อนถล่มบ้านซอมบี้คือแบบ <laughs> เกือบไม่รอด อุ้ยมีน้องหมาดูสิมีน้องหมา อันนี้คือน้องหมาที่เราไปช่วยนะคะ อันนี้ก็คือ trader พ่อค้าคนกลางนะคะ
พร้อมสำหรับการขายแฟลชอย่า
ว้ายแย่แล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะ เมื่อกี้พี่แชวี่ไม่ได้ออนไลน์ พี่แชวี่ปิดออนไลน์ไปแล้ว พี่แชวี่ก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมมันแบบ อยู่ๆมันเด้งขึ้นมาได้ไงไอเนี้ยแชวี่งงละหนึ่ง พี่แชวี่ช่วงนี้ก็เรื่อยๆแหละ เดี๋ยวเราจะมาซื้ออะไรดี ระวังระเบิด damage 200กระสุน แล้วก็ระเบิดไอ้นี่ damage 100เดียว เอาอันนี้แล้วกันเนาะ สัก2ลูก แล้วก็กระสุนจำเป็นมาก จำเป็นโคตรๆ โอเค แล้วก็ อันนี้ปึ๊บกี่นัดดีอ่ะโอเค คือถามว่าทำไมกระสุนจำเป็น คือถ้าสมมติน้องไม่มีกระสุน น้องก็อาจจะโดนซอมบี้ขย่ำ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วล่ะ เอาดีๆ อันนี้เรามีกระสุนนะ เอโม ถังน้ำ อะไรก็ไม่รู้ โอเค ช่างเถอะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่นะเพื่อน เนื่องจากเราได้ซื้อรถจากตาลุงหัวส้ม ตาลุงหัวส้มก็คือคนนี้ค่ะ เจ้าของพ่อค้าคนกลางที่ขายรถ จากเมื่อก่อนแชวี่ขี่มอไซค์ ตอนนี้มีรถกระบะแล้วค่ะทุกคน ดีใจกับแชวี่หน่อยเร็ว โอ้โห สีสันสวยงามเนี่ย นี่สีนี้เป็นสีพิเศษนะ สีดั้งเดิมไม่ใช่สีอย่างนี้นะ เป็นสีเขียวแบบเขียวขี้ม้าเลย แต่นี่เป็นสี น้ำตาล ช็อกโกแลตอมแดงสวยเปล่า นี่ รถล่าซอมบี้ค่ะทุกคน โคตรเท่ นี่ล้อเป็นแบบว่า แข็งแกร่งอ่ะ ดูดีอ่ะ ดูดีสุดๆอ่ะ นี่ ดูซะก่อน รถเชวี่จัง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันเลยดีกว่าเนาะ ขอภาวนาว่าอย่าเจอโฆษณาอีกเลย เดี๋ยวเราจะไปทำงานให้กับโทนี่นะคะ ค่าจ้าง 400 บาทประสบการณ์ 4,000 Let's go ไปไวยิ่งกว่าไฟแลบ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะเจอซอมบี้ประมาณกี่ตัวปกติแล้วเนี่ย อย่างคราวก่อนที่อัดคลิปเนี่ย ก็คือมันมีเสียงแทรกเนาะ เสียงกระสุนซึ่งเชวี่คิดว่าน้องๆอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าจะน่ากลัวเกินไป เชวี่ก็เลยจัดแบบใหม่ก็คือ อันนี้เพิ่มเสียงก่อน กลัวน้องไม่ได้ยิน มาทำภารกิจนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนแป๊บนึงว่ามีอะไรหรือเปล่า ถามว่านอกเหนือจากภารกิจในแมปเราเดินดูได้ไหม เดินดูได้นะคะ เดินดูได้หมดเลย อันนี้เป็นโซนทะเลทรายแบบ หรูหราหมาห้องมาก เฮ้ย เดี๋ยวไอ้นี่รถใครไม่ใช่รถเรานี่หว่า แต่เอาเถอะ เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ทุกคน เดี๋ยวเชวี่จะเล็งจากระยะไกล ป้อง เรียบร้อย สับกระสุนโคตรเท่ เฮ้ย เดี๋ยว ประเมินสถานการณ์ซอมบี้ ปึ๊บปึ๊บ อย่าพึ่งดีกว่า เอาตัวนี้ เล็งที่หัวเลยค่ะ ปึ๊บ ใช้ประมาณ 3 นัดต่อ 1 ตัวนะคะ ถ้าเป็นแบบไกลๆเลยเนาะ เปาะ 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 โอเค จริงๆ เชวี่ก็ไม่ได้ใช้ energy อะไรเยอะนะ โอ้โห ซอมบี้7 เอาดีๆ เรื่องจริงแล้วแหละ อย่ามาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อันนี้ โป๊ะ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  แต่ถ้าคอเราโป๊ะโป๊ะแล้วมีเลือดออกเนี่ย ให้รู้ไว้ว่าโดนกัด <laughs> นี่ ปืนแบบแรงๆใช้ได้นะ แต่เชวี่อยากใช้นี้ไว้วัดฝีมือเชวี่มากกว่าในความแม่นดูดิ กลางหัวเลยอะทุกคนดูดิ แล้วซอมบี้มันจะตายยากขึ้นตามแต่ละเลเวลเนาะ เปาะ เห็นไหมไม่ถึงตัวเชวี่หรอก ไหนดูซิ โอเค รอบๆไม่มีอะไรเนาะ ทำไมเหมือนมาเคลียร์บ้านให้คนอื่นยังไงไม่รู้อะทุกคน <laughs> อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้นะ บ้านเราไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ซอมบี้ ซอมบี้สาวสุดแซ่บ โป๊ะ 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 นี่ต้องคอยแบบระวังยิงจากระยะไกล ทุกคนบอกพี่เชวี่โคตรเท่อันแน่นอน อวยตัวเองไปเลยอันแน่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 อยู่ๆมีประตูเนี่ยให้ระวัง เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ไงซอมบี้แม่งชอบมาจ่าเอ๋ในสิ่งที่ไม่ควรจ่าเอ๋นึกออกปะ เนี่ย skinny ซอมบี้ตอนนี้กระสุนมีทั้งหมด 593 นัด โดยเวลาเชวี่เวลาจะยิงซอมบี้เนี่ยเชวี่จะเรียงตัวไปจะไม่ได้แบบว่าอันนู้นอันนี้นะ อันนี้เปิดไม่ได้อ่ะ บอกเลยเวลาเล่นเกมซอมบี้พวกเนี้ยคือต้องบริหารกระสุนให้ดีนะถ้าบริหารกระสุนไม่ดีคือจบเลยเด้อ จบแบบจบจริงจังเลยอะ ทีละ3นัดโอเค ซอมบี้รอบๆทำไมต้องกำจัดเพราะหนึ่งเพื่อจะได้ไม่เปลืองแรงกรณีเจอเป็นฝูงใหญ่ ไอ้ถังสีเหลืองเห็นไหมอย่าเผลอไปยิงใช่นะเป็นจุดแก๊สระเบิดจ้า โอ้โห และดูเมื่อกี้เพิ่งเดินผ่านมันบอกไม่มีซอมบี้ ไม่มีซอมโอ้โหเอา ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยฮะ เอามาลุมกันอีกโอ้โห คนดีสีสังคมเหลือเกินเดี๋ยวใจเย็นโอ๊ย เอางี้ใช่ไหมไประเบิดปึ้ง เอาไปปึ้ง ตายกันไปข้างหนึ่ง <laughs> กันไปข้างหนึ่ง โอ้ย ไอเราก็ว่าอยู่ทำไมแปลกๆโอ้โห เจออย่างนี้ไม่ไหวแชวี่เกือบตายแล้วทุกคนดีนะหนีมาก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ได้แชวี่ต้องขอตั้งหลักก่อนทุกคน โอ้ยอีกแล้วอะไรเนี่ย ไม่เอาดิ คุณลาซาด้าทำไมคุณทำอย่างเงี้ย โอ้โห ช่างเหอะคิดซะว่าที่ผ่านมาไม่มีอะไรคือจริงๆแชวี่แค่มาซ่อมบ้านให้เขาแหละ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายเหนื่อยแล้ว